วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut four car นะครับ วันนี้อยู่กันนอกสถานที่นะครับ นี่เห็นข้างหลังไหม อ่ะไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ให้พามาดูลูกมะยมนะครับอ่าแต่ว่าวันนี้นะครับเรามีการส่งมอบรถลูกค้านอกสถานที่ที่บิ๊กซีปทุมนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศส่งมอบกันนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเพิ่งจัดไฟแนนซ์และผ่านนะครับ แต่งรถด่วนให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่เป็น เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D สองพันยี่สิบห้า นะครับ สีเทานะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ ลูกค้าไปจัดไฟแนนซ์ที่อื่นมา สอง ที่นะครับ ไม่ผ่าน อ่าราคารถถูกกว่านี้ด้วยนะ ไม่ผ่านนะครับ พอมา เอ็ม จี สองวันรู้เรื่องเลยนะครับนำรถส่งมอบให้ถึงที่เลยทันทีนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าได้สปอยเลอร์หลังมาด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ เป็นสปอยเลอร์หลังแบบ Twin Aero Wing นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ถ้าสำหรับรถสีเทานะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นแตกต่างนิดนึงนะครับ ในเรื่องของหลังคานะครับ เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยครับ ตัวเนี้ยจะเป็นสีดำส่วนหลังคานะครับ จะเป็นสีเทา อ่าถ้าใครอยากให้ตรงรุ่นนะครับ เหมือนรุ่น X ก็ไป wrap เพิ่ม แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วนะครับ ด้านหลังอ่ามี ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วย มีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม จี โฟร์ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ มีติดกันสาดให้ มีติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ของพี่เป้งกับพี่เปิ้ลนั่นเองนะครับ ก็วัน เมื่อ สอง วันที่แล้วผมนำรถมาให้ลูกค้า test ที่นี่นะครับ วันนี้ก็เลยนำรถมาส่งที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเค นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศการส่งมอบประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รถตอนนี้ลูกค้านะครับอยู่ในรถเพื่อทำการอธิบายตัวรถอยู่นะครับกับ Specialist นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยลูกค้าติดฟิล์มเป็นของบาวฟุ้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันนั่นเองนะครับ ตากแดดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ กลางคืนก็กำลังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ เอ็ม จี นะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า หก นะครับ เรามีบริการส่งมอบนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ test drive นอกสถานที่ไฟแนนซ์ก็เก็บเอกสารนอกสถานที่ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ